<coughs> ในอนาคตนี่สิได้ครองคู่กัน เป็น The Empress เลย เออ ไพ่แม่เลยนะ ปาดปาดปาดเบิ่งดูพู้นน่ะ แต่งตัวเซ็กซี่ขนาดเลย คนที่สิมาเป็นภรรยาของเจ้าในอนาคต ดูรูปร่างหน้าตาจั่งซี้บ่ งามขนาด เป็นแม่หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่าง สมบูรณ์ พร้อมสิเป็นแม่พันธุ์ให้เจ้า <laughs> โอ้ย น้อยจังเลย พร้อมสิเป็นแม่ภรรยา แม่ศรีเรือนให้เจ้าเนาะจ้ะเนาะ เอา <laughs> ขึ้นมาก็ไขว่ห้างเลยเนาะ โอ้ คักขนาดเลย <laughs> พู้นน่ะ เจ้านี่คึกขนาดเลย ไพ่สามเหรียญขึ้น สิได้ครองคู่กันนำผู้ใดน้อนี่ หมายตาหมายปองกับแม่ญิงไว้ เออ อยากครองเรือนนำเนาะจ้ะเนาะ อยากท้อง อยากมีลูกนำกันพู้นน่ะ ผู้เป็นผู้บ่าวผู้สาว หรือผู้ที่อยากสิเป็นสามีในอนาคตก็พู้นน่ะ แข็งแรงขนาด ขึ้นไปเอาหยัง ขึ้นไปเอาต่อบัดนี้ ลงมาให้ผู้สาวหรือว่าเมียในอนาคตของเจ้า เออ เจ้าอยากครองคู่นำ ห่าลางคนก็อยากได้สองคนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เจ้าคือสิอยากได้หลาย ห่าลางคนก็อยากได้สองคนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดู ผู้เดียวบ่พอ อาจอยากได้สองคน นี่ แล้วก็อยากมีลูกนำ ข้อยว่าพร้อมแล้วล่ะ